อ่ะผมชอบตรงนี้อย่างหนึ่งคือมันเป็นมิตรกับฟันฮะ เปื่อยเคี้ยวง่ายดี เหมาะสำหรับทุกวัยนะครับ
รสชาติดีอยู่ค่ะ ถ้าใครที่ไม่เน้นหวานนะคะ ดีมากเลยค่ะ เนื้อนุ่มค่ะ
เพราะว่าขาหมูถั่วที่เนี่ย มีขาหมูใส่ถั่วพิเศษผมไม่เคยกินเลยนะ วันนี้นั่งรถมาจากบางบัวทองเลย
ค่ะ
อืม
นั่งสายสีม่วงมาต่อสีน้ำเงินจนมาที่นี่ครับ น่าจะอร่อยอยากกินมากเลย
ค่ะ วันนี้มาจากปทุมธานีพาพี่เข้ามาเป็นวันหยุดค่ะ จะมาลองชิมขาหมูสูตรพิเศษ แล้วก็ลอดช่องสิงคโปร์ที่เยาวราช มีอะไรกินเนี่ยซื้อหมดเลยค่ะวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้จุดเริ่มต้นของความอร่อยกันที่เยาวราชนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ I am Chinatown ครับ ที่จอดรถสะดวกสบายมากครับ เรานัดเจอกันวันนี้เราจะไปลิมชิมรสชาตินะครับ ขาหมูถั่วนะครับ ที่ลือเรื่องในปัตตภีนะครับ กับลอดช่องสิงคโปร์โบราณครับ วันนี้เรามาดูครับของขาวและของหวานวันนี้จะเด็ดแค่ไหนครับ ติดตามมาในมาตามมาครับ กับพวกเราครับ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมากินเนอะเยาวราชนี่มันย่านอาหารอร่อยอยู่แล้วเนี่ย วันนี้เตรียมมาเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวันหยุดด้วย จะช็อปเลยเยาวราชโดยเฉพาะวันเนี้ยเขาบอกว่าข้าวขาหมูกับลอดช่องสิงคโปร์ยังไม่เคยกินค่ะเช้านี้ไปดูกันค่ะ ว่ามันจะอร่อยจริงไหมเดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะ
เย้ไปครับไป เจอแล้วครับร้านอร่อยขาหมูใส่ถั่ว ผมอยากจะให้ดูหน้าร้านครับ คนไม่ใช่รอรถเมล์นะครับ มารอขาหมูใส่ถั่ว <laughs> โชคดีได้โต๊ะครับ โชคดีครับ วันนี้มาลองชิมครับ ผมสั่งขาหมูคากินะครับ โรยถั่วเยอะๆนะครับ แล้วก็ไข่แล้วก็เต้าหู้ครับ
หนูเอาหนัง
กินนี่ใช่ไหมคะ
ใช่กินนี่ เนื้อเนื้อหนังกับไส้
ละแยก
แยกแล้วก็ไข่ เอาถั่วด้วยนะคะเจ๊ค่ะขอบคุณค่ะ
จะใส่ให้อยู่แล้วค่ะ
เอาหางหมูนะคะ อีกชามหนึ่งเอาไส้กับเอาคากิ
ถั่วรสชาติดีมากนะคะ เพราะว่าปกติร้านอื่นจะไม่มีนะคะ อันนี้ใส่ถั่วเพิ่มความ รสชาติมันกรุบกรอบให้กับขาหมูค่ะ
รสชาติรสชาติอร่อยดีครับ แต่ว่ามันมีเสน่ห์ที่ว่ามีมีถั่วด้วย ผมไม่เคยกินที่ไหนเนาะ แล้วก็เข้มข้นดีครับ ที่พิเศษคือว่ามีให้ทุกอย่างเนาะและผมชอบที่นี่อีกอย่างคือว่ามีหางด้วย ผมชอบกินหางหมูต้มนะแต่ไม่เคยมีใครทำเป็นแบบพะโล้ให้เนาะแต่คากิเนี่ยเราคุ้นนะอันนี้พิเศษครับ อร่อยดีครับอย่างผมเราชอบเปื่อยๆครับอ่ะผมชอบตรงนี้อย่างหนึ่งคือมันเป็นมิตรกับฟันฮะ
เหมาะสำหรับทุกวัยเนาะ
เปื่อยเคี้ยวง่ายดี เหมาะสำหรับทุกวัยนะครับ
ส่วนมากอะไม่ค่อยเจอนะที่มีแบบหางหมูมีทั้งคากิด้วยอันนี้เป็นคากิอันนี้มีหางด้วยอ่ะโอ้โห คือข้าวขาหมูบางร้านอ่ะมันจะไม่มีหางหมูขายอ่ะแต่จริงๆอ่ะเป็นคนชอบกินหางหมูก็ชอบกินไส้อ่ะ
รสชาติดีอยู่ค่ะ ถ้าใครที่ไม่เน้นหวานนะคะ ดีมากเลยค่ะ
อร่อย
เนื้อนุ่มค่ะ ไส้ก็ไม่บางๆนะคะ ไส้ฟูด้วย
เอาอย่างเยอะเลย
อร่อย ที่สำคัญไม่หวานค่ะ เป็นคนไม่ค่อยชอบหวานค่ะ
กินที่นี่เนี่ยมันไม่เลี่ยนด้วยนะปกติกินขาหมูแล้วจะกินเลี่ยนเนาะเออทำไมเรากินที่นี่เรากินไม่เลี่ยนอ่ะเรากินเรากินอร่อยอ่ะเอาหุ่นการันตีดิ <laughs> เออหุ่นการันตีได้เลยว่าเนี่ยเนี่ยนะคนที่ชอบกินข้าวขาหมูนี่แหละจะเป็นอย่างนี้แหละหุ่นนี้แหละหุ่นเล็ก
อิ่มเลยครับวันนี้ดูเลยครับผลลัพธ์ <laughs> ของวันนี้มันหวานเนาะแล้วมีถั่วด้วยคุ้มเลยครับผมติดตามช่องมาตามมาเนาะผมเห็นเขารีวิวเรื่องอาหารแถวเยาวราชตอนแรกผมมองว่าเอ๊ะเยาวราชสงสัยมันจะเป็นเหมือนเหลานะเป็นเหมือนต้องกินตามภัตตาคารอย่างเงี้ยครับโอ้โหแต่ที่ไหนได้มันเป็นสตรีทฟู้ดที่เราเข้าถึงได้ราคาเราก็ไม่ได้แพงมากใช่ไหมครับแล้วก็เดินทางก็สะดวกอย่างบ้านผมอยู่รามอินทราผม ขึ้น บี ที เอส นะครับมาลงที่ศาลาแดงแล้วก็ต่อจาก บี ที เอส มาเป็น เอ็ม อาร์ ที นะครับมาลงที่วัดมังกรแล้วก็เดินข้ามมาโอ้โหผมว่าทำให้สะดวกมากๆครับอนาคตนี่ถ้าเรานึกถึงอยากกินอะไรที่เยาวราชไม่ว่าจะเป็นของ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 คาวหรือของหวานเนาะเดินทางสะดวกมากๆครับ
ๆอ่ะพี่แล้วสรุปไอ้เรื่องข่าวดังที่ตอนนี้เกิดกันที่ว่าชนอ่ะรถชนแล้วเนี่ย
โอ้โห
ผลมันเป็นยังไงแล้ววะ
เขาก็ก็บอกว่าอะไรอะเขาพรบหมดไม่ยอมต่อประกันโอ้โหเสียดายเนาะจริงๆแล้วอ่ะพรบประกันน่ะมันสามารถต่อได้ก่อนสามเดือนนะไม่ใช่รอให้หมดแล้วก็ต่อได้โอ้เสียดายนี่ถ้าผมรู้จักนะผมจะจัดการให้หมดแล้ว
อืม
นะครับ
ใช่
เสียดายเขาไม่รู้จักพวกเราเนาะถ้ารู้จักพวกเราก่อนอ่ะจัดการให้หมดแล้วไม่ยุ่งยากด้วย
อืม
ใช่ไม่ต้องรอให้ขาดเนาะโอ้แบบมีครบเลยนะถ้าถ้าอยู่ในทีมของพวกเรานะมีทั้งคุณหมอดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะ
อืม ใช่
อืม
เกิดมีปัญหาเรื่องที่มันตกลงกันไม่ได้นะกูก็สามารถช่วยได้ด้วยนะพี่เพราะว่า
ดูแลเรื่องกฎหมาย
เราก็ดูแลเรื่องกฎหมายด้วยแล้วก็คือมันไม่ยุ่งยากเลยคือเขาไม่ต้องไปนั่งคุยกับกับผู้เสียหายจนมันวุ่นวายอะไรใหญ่โตเป็นข่าวดังเลยจบด้วยการให้คนกลางไปคุยแบบพวกเราเนอะแล้วแล้วเราก็เป็นกฎหมายด้วย
คู่ความ
มันจะต้องเป็นทีมพวกเราเท่านั้นแหละพี่เนาะมันถึงจะไม่ยุ่งยากไอ้เคสเนี่ยหนูว่า
เรื่องนี้จะง่ายขึ้นเยอะนะ
ใช่พวกเราก็จะได้ตามต่ออายุด้วย
ใช่
ไม่ไม่ปล่อยให้พรบขาดแน่นอน
บางทีผู้บริโภคเขาไม่รู้ไงครับว่าเรื่องแบบนี้มันสามารถทำได้ก่อนแล้วมันมีช่องทางทางไหนบ้าง และที่สำคัญคือมันได้ส่วนลดด้วย
ใช่
และที่สำคัญคือมันต่อยอด
ใช่
มันต่อยอดเป็นอาชีพได้ด้วย มีรายรับทั้งทั้งทั้ง
ใช่
save รายจ่าย แล้วก็เพิ่มรายได้
ใช่
ถามว่า
อืม
ทุกคนสามารถแนะนำได้ทุกคนเนาะให้คนรู้จักอย่างเงี้ยครับเป็นประโยชน์
ถูก ใช่ค่ะ แล้วยิ่ง ใช่ดีดีเนาะเดี๋ยวนี้คือยิ่งบอกบอกว่าเออเราสามารถที่จะต่อเองได้ด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
คอมมิชชั่นก็เอาเองส่วนลดเราก็เอาเองเนาะแล้วเราก็ต่อเองเนาะเราก็ไม่ต้องไปให้ใครเนาะ
ใช่ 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 คือพวกเราเราเห็นประโยชน์ ตัวเราได้ประโยชน์
ใช่
คนอื่นได้ประโยชน์ สังคมได้ประโยชน์ประเทศชาติได้ประโยชน์ทุกคนได้ประโยชน์ทุกคน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ทำเองเลยค่ะเดี๋ยวพวกเราช่วยก็ได้แนะนำเองคุณก็เอาเอาค่าคอมไปเองเอาส่วนลดไปเองเนาะ
ใช่ ใช่และที่สำคัญคือไม่ต้องโอนให้เราโอนเข้าบริษัท
ใช่ โอนเข้าบริษัทไปเลยแต่เราไปสอนเขาใช่
ใช่หรือโอนเข้าโบรกเกอร์ใช่ แต่เราแต่เราช่วยประสานให้เราเป็นนักเชื่อมสัมพันธไมตรี
ใช่ใช่
เราเป็นนักอะไรนะ
ถูก
เราเป็นนักแนะนำเนาะเออ
ใช่ อ่า
คือช่วยๆกันนะครับ
อ่ามีอะไรปรึกษาได้เลยค่ะเนี่ยเภสัชเนี่ยปรึกษาทุกเรื่องเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องส่วนลดนะคะเรื่องการต่อประกันเนี่ยปรึกษาเภสัช
ต้องใช่ ใช่
เรื่องเรื่องคุ้มๆมาทางนี้ค่ะ
ได้เลย <laughs> เรื่องเรื่องกุ้งกุ้ง
คุ้มแน่นอนใช่ไหมครับ
กุ้งกุ้งให้มาจากนี้
ใช่แล้วแล้วแถมจริงๆที่สำคัญเลยคือ เราไม่ได้ดูแลแค่คนที่ซื้อกับเราเราดูแลคู่กรณีอย่างดีด้วย
อืม
ใช่
อืมว่าเบิกอะไรได้มากไม่พลาดพวกเราคุ้มอยู่แล้ว
ใช่ คือมัน
เบิกทุกอย่างที่เบิกได้
คือมันมีเคสอ่ะที่เภสัชเขาเล่าให้ฟังอ่ะว่าเนี่ยก็คือมันเป็นการชนรถอะชนไล่ๆกันมาตึ้ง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 ไล่ไอ้รถคันแรกอ่ะพี่ไปชนคนตายอ่ะ
อืม
แล้วปรากฏว่าเขาก็เรียกประกันไก่รถคนแรกคนเดียวอ่ะ
อืม
จริงๆไม่ใช่นะพี่ไอ้สี่คันเนี่ยต้องจ่ายให้คนตายหมดเลย
มันเกิดจาก คนอื่นด้วย อืม
ถึงบอกว่าเนี่ย
เอออันนี้ใครจะไปรู้เนาะ
ใช่คือเรื่องอย่างเงี้ยมันไม่มีใครรู้เลยแต่ว่าถ้าถ้าถ้าอยู่ในพวกเราเนอะโอเคตรงเนี้ยเราก็แนะนำเราก็ดูแลมันเหมือนกับ
อืม
เราเราทำงานเป็นเหมือน family เนอะพี่เนอะคือเออเราเราทำเพราะว่ามันคือเหมือนกับเป็นญาติเราเป็นพี่น้องเราที่เราโดนเองอะเรา
อืม ผมต้องบอกว่าใครเจอเราเขาโชคดี
โชคดี
ใช่ใช่แล้วเขาได้เยอะด้วยนะ
นะครับ ใช่ ใช่
<laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เสียหายเขาจะได้เยอะได้รับการทดแทนเยอะ
ใช่เพราะเราไม่เน้นขาย
ใช่
เราเน้นแนะนำให้เขาได้ของดีได้ของคุ้มค่าเนาะ
ใช่ใช่ ใช่พี่ ใช่แล้วยิ่งแบบยุคเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะอะไรที่ช่วยเขาประหยัดได้แล้วให้เขาไม่ต้องไปเสียฟุ้งเฟ้ออะไรเงี้ยก็คือช่วยเขาไปเหอะบอกต่อๆไปเดี๋ยวเนี้ยมันสามารถซื้อเองแล้วต่อเองรับคอมเองเอาส่วนลดเองเออไม่เป็นไรเฉพาะพวกเราเนี่ยแหละเดี๋ยวเราสอนให้
เออ โอเค วันนี้ก็เรียบร้อยโรงเรียนข้าวขาหมูถั่วนะครับ จ่ายไป หนึ่งพัน ทอน สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ทั้งอิ่มท้องวันนี้แล้วก็ได้กลับบ้านด้วยกี่กี่ชุดครับ สองชุด
สองชุดค่ะ
นะครับ
ซื้อกลับบ้านด้วย
ครับ อ่าไม่เคยกินข้าวขาหมูถั่วนะครับ ก็มาลองที่ข้าวขาหมูถั่วเยาวราชสูตรโบราณนะครับ อร่อยครับผมอิ่มท้องมากๆครับ